กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ทางพรรคเพื่อไทยครับ ขออนุญาตแถลงข่าวนะครับเพื่อนำเสนอถึง ความคืบหน้าที่สำคัญของพรรคในเรื่องของการขับเคลื่อนพรรคไปสู่ ความเป็นสถาบันการเมืองและเดินหน้าสู่การเลือกตั้งที่จะมาถึง นะครับ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมในฐานะหัวหน้าพรรคได้ลงนามตามข้อบังคับพรรคข้อที่ 63 นะครับในการแต่งตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็เลยและเมื่อวานได้มีการประชุมนะครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มีการประชุมหารือในเรื่องของการทำงานซึ่งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ได้รับเกียรติจากท่านจาตุรนต์ฉายแสงนะครับ ในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของคณะ กรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะครับ ในคำสั่งนี้นะครับมีคณะกรรมการอยู่ทั้งสิ้น 17 ท่านครับประกอบด้วยผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจท่านสมศักดิ์เทพสุทินนะครับในฐานะที่ปรึกษาครับ4ท่าน นะครับมีประธานคือท่านจาตุรนต์ฉายแสง นะครับมีรองประธานคือท่านอาจารย์ชูศักดิ์สิรินินท่านชลน่านศรีแก้วท่านสุทินคลังแสงท่านวิสุทธิ์ชัยนรุณนะครับมีกรรมการคือคุณหมอพรหมินทร์เลิศสุริยเดชนะครับท่านเกรียงกันกินันท่านสรวงศ์เทียนทองท่านมณพรเจริญศรี ท่านจิราพรสินธุไพรนะครับและมีกรรมการและเลขานุการคือท่านประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคนะครับมีท่านชนินทร์รุ่งธนเกียรติ และคุณวรินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์นะครับเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขา2ท่านนะครับซึ่งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ในครั้งนี้ของพรรคเพื่อไทยผมเรียนว่าเป็นส่วนผสมที่มีความลงตัวนะครับมีทั้งรุ่นที่สร้างและรุ่นที่สานนะครับคือทั้งสร้างและสานต่อนะครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบของคน รุ่นที่มีประสบการณ์ทางการเมืองอย่างยาวนานมีผ่านการต่อสู้ทางการเมืองมาทุกรูปแบบนะครับและ ยืนหยัดในเวทีการเมืองของไทยด้วยจุดยืนที่มั่นคงนะครับ รวมถึงประกอบไปด้วยรุ่นใหม่ๆนะครับคนรุ่นใหม่ๆในพรรคเพื่อที่จะนำเอาส่วนผสมที่มีความลงตัวเนี่ยเข้าไปสู่กรรมการยุทธศาสตร์ในการที่จะขับเคลื่อนพรรคเพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนได้ทุกรุ่นทุกวัยทุกกลุ่มนะครับและทุกภูมิภาคนะครับวันนี้เราถึงได้มีการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขึ้นมาโดยคณะกรรมการยุทธศาสตร์ในครั้งนี้เนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญในเรื่องของการ กำหนดทิศทางการเมือง แนวทางการต่อสู้ทางการเมืองการแข่งขันทางการเมืองสำหรับพรรคเพื่อไทยและจะมีช่องทางในการสื่อสารตรงมายังคณะกรรมการบริหารซึ่งจะเป็นหน่วยสำหรับการขับเคลื่อนพรรคให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์ที่ได้มีการกำหนดไว้นะครับเข้าสู่การเลือกตั้งและเข้าสู่เวทีการเมืองทั้งในระบบรัฐสภาและในส่วนงานอื่นๆนะครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเมื่อวานมีการประชุมไปครั้งแรกนะครับมีสมาชิกที่ได้เอ่ยนามไปก็เข้าร่วมกันค่อนข้างครบถ้วนนะครับมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นถึงสถานการณ์ในการเมืองทางการเมืองในปัจจุบันนะครับมีการ แลกเปลี่ยนกันในเรื่องของ การเดินนะครับในมิติทางการเมืองของพรรคเพื่อไทยต่อไปในอนาคตทั้งระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวนะครับก็ขออนุญาตวันนี้เนี่ยได้นำเรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแล้วก็จะมอบเวทีให้กับท่านจาตุรนต์ฉายแสงในฐานะประธานยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยในการที่จะ นำเสนอแล้วก็เรียนต่อพี่น้องสื่อมวลชนต่อไปครับ
ไม่เชิญท่านจาตุรนต์
ครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ผม รู้สึกยินดีที่ได้รับ มอบหมายให้เป็นประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ ความจริง ผมเคยเป็นกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยมาไม่น้อยกว่า15 ปี นะ แต่ว่าไม่เคย มีครั้งไหนที่มีการตั้ง โดยข้อบังคับอย่างเป็นทางการเป็นกิจลักษณะ แล้วก็ผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีครั้งไหนที่มีการ รวม บุคลากร ที่ ครบ ทุกส่วนทุกภาคส่วนอย่างที่ท่านหัวหน้าพรรคได้ชี้แจงไป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ คิดว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์นี้เนี่ยจะ มีบทบาททำงานตามที่คณะกรรมการบริหารได้มอบหมายได้ตั้งใจและมอบหมาย ตามที่หัวหน้าพรรคได้ ชี้แจงไปนะครับ ปกติยุทธศาสตร์พรรคการเมือง ก็จะต้องเป็นเรื่องระยะยาว นะครับแต่ว่าเราตั้งคณะนี้ขึ้นมา ในช่วงเวลาที่รู้กันอยู่ว่าใกล้จะถึงวันเลือกตั้งก็คืออีกไม่นานนัก เพราะฉะนั้นก็จะต้องทำงานผสมผสานระหว่าง การวางยุทธศาสตร์ของพรรคที่เป็นระยะยาว และเน้นเรื่องการวางยุทธศาสตร์เพื่อที่จะ ได้รับชัยชนะใน การเลือกตั้งนะครับ ข้อดีของการตั้งคณะกรรมการ นี้เนี่ยอยู่ที่ว่า กำหนดชัดเจนว่าจะเป็นการ สื่อสารโดยตรงกับคณะกรรมการบริหาร ท่านหัวหน้าพรรคเองท่านเลขาธิการพรรคก็มาเป็น เลขานุการคณะท่านหัวหน้าพรรคมาเป็น ที่ปรึกษา ดังนั้นคณะนี้จะไม่ใช่เป็นกองบัญชาการ ใหม่ นะไม่ใช่เป็นกองบัญชาการใหม่ไม่ใช่เป็นมีผู้บัญชาการใหม่แทนหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคแต่ว่าเราจะช่วยกัน สร้างกำหนดยุทธศาสตร์แล้วก็เสนอแนะต่อคณะกรรมการบริหารรวมทั้งเสนอแนวทางการเมืองต่อ พรรคและต่อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งต่อไปก็จะต้องเสนอต่อ ศูนย์อำนวยการเลือกตั้งและผู้สมัครรับเลือกตั้งนะครับ สิ่งที่เมื่อวานนี้ได้มีการคุยกันไปแล้วเนี่ยคิดว่า เราต้องทำงานแข่งกับเวลา ต้องทำงานอย่างรวดเร็วก็คือต้องรีบ มีการประเมินนะครับประเมิน ทิศทางแนวทางการทำงาน ของพรรคในด้านต่างๆรวมทั้งเรื่องของนโยบายเรื่องต่อไปก็จะต้องดูเรื่องการเตรียมการเลือกตั้ง แต่ว่าจุดสำคัญก็คือว่า เราจะนำข้อดีจุดแข็งของพรรคเพื่อไทย นะครับกลับมาให้มีความชัดเจน ขึ้นได้อย่างไร ที่สำคัญก็คือในเรื่องการเป็น พรรคที่มีบทบาทในการสร้างประชาธิปไตย และเป็นพรรคที่มีบทบาทในการสร้างนโยบายกับนำนโยบายมาสู่การปฏิบัติ ซึ่งในครั้งนี้ มีข้อดีก็คือเรามีบุคลากรที่หลากหลายมากมาร่วมไม่ใช่เฉพาะผู้ที่เคยทำงานมานานๆเท่านั้นเนี่ย แต่ว่ามีนักการเมืองรุ่นใหม่ ที่เป็น เรียกว่าประสบความสำเร็จในการทำงานในสภาและมีบุคลากรทีมงานทางวิชาการ อีกเป็นจำนวนมากที่จะร่วมกันทำนะครับเราจะเริ่มจากการประเมิน ซึ่งการประเมิน บทบาทการทำงานในด้านต่างๆนี้จะใช้วิธีรวบรวมข้อมูล รับฟังความคิดเห็น แล้วก็ตัดสินใจโดยอาศัยพื้นฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับอันนี้เป็นความเห็นร่วมกันที่หารือกันเมื่อวานในการประชุมนะครับเพราะฉะนั้น เมื่ออาศัยข้อมูลข้อเท็จจริงซึ่งท่านเลขาธิการท่าน กองเลขาเนี่ยจะช่วยป้อนข้อมูลให้ เราก็จะรีบกำหนด แนวทางทางการเมืองของพรรค บทบาทพรรคจะอยู่ตรงไหน ที่มีโพลออกมาว่าพรรคตามหลัง พรรคอื่น โพลบางโพลว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ถ้ารุ่นผมรุ่นอาจารย์ชูศักดิ์รุ่นท่านประเสริฐความจริงก็ทุกรุ่นนะเพราะนี่รุ่นเก่ากันทั้งนั้นเนี่ย เราจะไม่คุ้นสภาพนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่กับการที่โพลของพรรคจะนำเดินเข้าสู่การเลือกตั้งด้วยโพลที่พรรคเพื่อไทยนำอยู่ เพราะฉะนั้นต้องรีบ ค้นหาว่าปัญหาอยู่ตรงไหน จะปรับปรุงอย่างไรซึ่งเราเชื่อว่า ขีดความสามารถความรู้ประสบการณ์และความตั้งใจรวมทั้งการใช้ระบบที่เป็นวิทยาศาสตร์และมีประสิทธิภาพจะสามารถทำให้พรรคเราเนี่ย ขยับขึ้นมาสู่จุดที่เคยเป็น นะครับก็คืออยู่ในจุดที่เป็นพรรคที่มีเป็น ผู้เข้าแข่งขันที่สำคัญ นะครับได้โดยเร็ว ก็มีความเชื่ออย่างนั้นแต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นในส่วนตัวนะครับผมก็ มีความเชื่อว่าเมื่อคณะกรรมการบริหารพรรค มีความตั้งใจผู้ที่อยู่กับพรรคมานานๆก็ดี นักการเมืองรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ก็ดีมีความตั้งใจ จริงจังที่จะ ช่วยกันทำให้พรรค ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งและประสบความสำเร็จในการจะไปแก้ปัญหาประเทศ เราก็เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะมาอยู่ในจุดที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างประชาธิปไตย ของประเทศ และเป็นกำลังสำคัญในการที่จะคิดสร้างนโยบาย เพื่อจะรับกับสถานการณ์ที่มีความพิเศษ คือมีประเด็นปัญหามีโจทย์ที่ยากกว่า หลายๆการเลือกตั้งที่ผ่านมา ภาระที่ยากโจทย์ที่ยากเหล่านี้ ไม่เกินความสามารถของพรรคเพื่อไทยถ้าหากว่ามีการระดมกำลังกันอย่างนี้แล้วตั้งใจที่จะทำงานกันจริงอย่างจริงจังและที่สำคัญก็คือ แข่งขันกับเวลาซึ่งลดน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับผม ก็ขอชี้แจงแล้วก็ ต่อไปก็จะรายงานความคืบหน้าเป็นระยะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องขอเรียนผู้สื่อข่าวว่า คณะกรรมการยุทธศาสตร์จะไม่เน้นการนำเสนอต่อสาธารณะ มากนักแต่จะเน้นการสื่อสารกับคณะกรรมการบริหารและผู้บริหาร และเน้นการที่จะส่งเสริมให้ ผู้บริหารพรรค หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคได้มีบทบาทอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะนำพาพรรคไปขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับก็ ในส่วนของวันนี้นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็มีความก้าวหน้าที่สำคัญนะครับคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่นำโดยท่านจตุรนต์เป็นการผสมผสานรุ่นนะครับเชื่อมสะพานเชื่อมระหว่างรุ่นนะครับทั้งรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่ที่มีประสบการณ์ของพรรค ไว้ด้วยกันนะครับเป็นการผสมผสานในเรื่องของกลุ่มบุคคลซึ่งมีพื้นฐานพื้นเพมาจากหลากหลายภูมิภาคนะครับก็เชื่อว่าคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชุดนี้เนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนพรรคในการขับเคลื่อนให้แนวทางในการ ทำงานทางการเมืองของพรรคมีความชัดเจนและก็สามารถก้าวต่อไปเป็นพรรคการเมืองซึ่งมีความเข้มแข็งกลับมาประสบความสำเร็จชัยชนะในการเลือกตั้งได้ในครั้งต่อไปด้วยครับ ขอบคุณนะครับก็มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ไหมครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ